สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะทางสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีนะคะ ในการเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ภาคกลาง ด้วย Digital Marketing โดยมีการตั้งเป้าหมายกว่า สองพัน ราย นายวีรพงษ์มาลัย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ได้กล่าวนะคะว่า นโยบายในการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนา เอส เอ็ม อี ไปสู่การเป็น Modernization จะช่วยยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการไทยทั่วประเทศนะคะ ให้มีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดออนไลน์ สู่ระดับสากล สำหรับในส่วนของภาคกลางค่ะ สสว ได้บูรณาการความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่ ภายใต้แนวคิด Digital to Global และเนื่องด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ก็มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้านผู้ประกอบการก็ยิ่งให้ความสนใจที่จะมาเรียนรู้เป็นจำนวนมาก และพร้อมที่จะปรับตัวมากขึ้นที่ผ่านมามีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่เข้าร่วมโครงการและได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำตลาดออนไลน์กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ราย ในการถ่ายภาพสินค้า และจัดทำเนื้อหาสินค้ากว่า สามแสน ผลิตภัณฑ์ และสามารถเปิดร้านค้าออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ได้กว่า สองหมื่นสี่พัน ร้านค้า สร้างยอดขายให้กับผู้ประกอบการนะคะกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ดังนั้น สสว ค่ะ จึงเร่งจัดทำโครงการเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการออนไลน์ด้วย Digital Marketing ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาใช้ในธุรกิจ นอกจากนั้น สสว ยังจะติดตามผู้ประกอบการรายเดิมนะคะ ที่มีร้านค้าออนไลน์แล้ว แต่ยังขายไม่ได้ ให้เข้ามาอบรมเชิงลึก อาทิ การถ่ายภาพสินค้า การเปิดร้านค้าออนไลน์บนแพลตฟอร์ม และช่องทางต่างๆการให้คำปรึกษาและติดตามผลการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด ในการเลือกใช้เครื่องมือต่างๆที่เหมาะสมกับสินค้า รวมไปถึงการวางแผนกลยุทธ์ให้กับผู้ประกอบการค่ะ
ผู้ประกอบการต่างๆ มากมายที่เข้าสู่โครงการ Digital Marketing ของเราหลายรายประสบความสำเร็จ เราก็ดีใจแทนผู้ประกอบการนะครับ และมีอีกหลายรายที่ไปแล้วยังไปไม่ค่อยถึงไหน ซึ่งสิ่งเหล่านั้นแหละครับเขาได้กลับมาเรียนรู้ในโครงการของสสวที่เราทำให้มาเรียนรู้วิธีการทำกลยุทธ์ทางการตลาดออนไลน์จะทำยังไงดิจิตอลมันมีแบบไหน เทคนิคในการถ่ายรูปซึ่งดูเหมือนง่ายมันไม่ง่าย เดิมทีเขาก็ถ่ายรูปได้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้จะถ่ายยังไงให้มันดูแล้วมันปิ๊กมันปัง การนำเสนอเรียกว่าภาษาอังกฤษว่าคอนเทนต์หรือการเขียนเนื้อความเนื้อความของสินค้าทำไงให้อ่านสั้นและกระชับง่าย มันไม่เหมือนการไปบรรยายตาม การขายทางตลาดออฟไลน์ที่พูดได้เยอะแยะมากมาย แต่ตรงนี้มันคงไม่ใช่แล้ว เขียนคอนเทนต์ยังไงให้ผู้อ่านอ่านในหน้าแรกแล้วจำได้จดจำซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะสอนให้หมดเป็นลักษณะของการทำเวิร์กช็อปสิ่งเหล่านี้ครับท่านจะได้ในในในโครงการของสสวทั้งหมดที่เป็น Digital Marketing ครับ
สำหรับทางด้านดรวิเชษฐ์พลายมาศรองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่า โครงการเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการออนไลน์ด้วย Digital Marketing ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการนำองค์ความรู้มาถ่ายทอดให้กับผู้ประกอบการในท้องถิ่นทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติพร้อมกลยุทธ์การตลาดแบบ Digital Marketing เชิงลึกในการทำตลาดออนไลน์ในทุกมิติเพื่อสร้างผู้ประกอบการรายย่อยทั้งหมดให้เป็น เอส เอ็ม อี ให้ได้เข้าใจเข้าถึงและประยุกต์ใช้ผ่านแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซชื่อดังทั้งไทยและสากลนะคะ โดยทางมทรธัญบุรีค่ะก็ได้รับผิดชอบผู้ประกอบการในเขตพื้นที่ภาคกลางตอนบนและปริมณฑลจำนวน สิบสอง จังหวัดนะคะได้แก่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ พระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง ชัยนาท สระบุรี ลพบุรี นครปฐม และสุพรรณบุรี จำนวนกว่า สองพัน ราย ให้สามารถดำเนินธุรกิจและแข่งขันในยุคดิจิทัลได้อย่างเป็นรูปธรรม และสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจนะคะก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม อี ออนไลน์ ดอท อินโฟ หรือจะเข้าไปดูที่ Facebook เอส เอ็ม อี Online by โอ เอส เอ็ม อี พี ค่ะ
ในโครงการนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือที่เรียกกันสั้นๆว่ามทรธัญบุรีเนี่ย เป็นหน่วยร่วมสำคัญหน่วยหนึ่ง หนึ่งในเจ็ดหน่วยร่วมนะครับที่ช่วยส่งเสริมขยายผลต่อยอด แล้วก็สร้างความยั่งยืนให้กับผู้เข้าร่วมโครงการนี้ ก็คือเราจะต้องสร้างให้ผู้ประกอบการรายย่อยทั้งหมดที่เป็น เอส เอ็ม อี ใน ภูมิภาคที่เป็นแกนกลางของ เอส เอ็ม อี ของประเทศก็คือเรารับผิดชอบในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับซึ่งถือว่าเป็นมีฐานของ เศรษฐกิจที่เป็น เอส เอ็ม อี แกนกลางมูลค่าสูงที่สุดเมื่อเทียบกับทั้งประเทศให้ เอส เอ็ม อี เหล่านี้สามารถที่จะเข้าใจเข้าถึงแล้วก็ประยุกต์ใช้เครื่องมือแพลตฟอร์มแล้วก็ช่องทางทางด้านการตลาดแบบออนไลน์ในปัจจุบันนี้ได้
สวัสดีค่ะ เรามาจากเอ่อบริษัทพฤกษเวชนะคะ แบรนด์คือหอมจังค่ะ ก็คือในส่วนของเรานะคะ ก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับพวกสมุนไพรค่ะ เป็นสมุนไพรที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนี้นะคะ แบรนด์เราก็จะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์มากค่ะ ก็อาทิเช่นก็จะเป็นพวกยาสีฟันค่ะ คือตัวนี้เราได้รับรางวัลดีเด่นระดับชาติค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ จุดเด่นหลักๆนะคะ ยาสีฟันของเราก็จะมีสมุนไพร สิบสี่ ชนิดค่ะ ที่ช่วยเรื่องปวดฟัน เสียวฟัน เลือดออกตามไรฟันค่ะ ตัวนี้เป็นที่นิยม ทั้งวัยกลางคนแล้วก็วัยรุ่นนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการนะคะ ที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับช่องปากค่ะ หลังใช้ก็คือจะเห็นผลเลย เพราะว่าอาการที่เราปวดฟันหรือว่าเสียวฟันเนี่ยค่ะ ก็จะ เริ่มเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ